จากแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับภาพยนตร์เพชฌฆาตหนังแนว thriller อิงชีวประวัติของชวเรศจารุบุญนะครับเพชฌฆาตมือหนึ่งและคนสุดท้ายของประเทศไทยนะครับซึ่งก็นับเป็นผลงานกำกับภาพยนตร์ไทยเรื่องที่สองแล้วนะครับของทอมวอลเลอร์นะครับผู้กำกับมือรางวัลนะครับจากศพไม่เงียบนั่นเองครับซึ่งงานนี้ผู้กำกับนะครับก็พานักแสดงนำอย่างพี่ปูวิทยานะครับเดวิดอัศวนนท์ไปร่วมพูดคุยถึงเบื้องลึกเบื้องหลังของการทำงานของภาพยนตร์เรื่องนี้ให้ได้ฟังกันด้วยนะครับสำหรับเพชฌฆาตคือเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของผู้ชายธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะครับจุดเริ่มต้นของหนุ่มที่หลงใหลในเสียงเพลงร็อกแอนด์โรลนะครับไปสู่เพชฌฆาตมือหนึ่งของประเทศความรู้สึกของการประหารนักโทษอุกฉกรรจ์ถึง ห้าสิบห้า คนนะครับและการต่อสู้กับจิตวิญญาณที่คอยตามหลอกหลอน ทำให้เขาเนี่ยไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นผิดหรือถูกกันแน่นะครับรู้เพียงแต่ว่ามันคือหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบครับก็เต็มตัวนะครับไปร่วมพิพากษาตัดสินให้เขาพร้อมกันนะครับสามกรกฎาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับงานนี้ผู้กำกับและก็ทีมนักแสดงนะครับเขาขอการันตีว่าเป็น เก้าสิบ นาทีนะครับที่คุณไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียวครับ
สิ่งที่บางทีสายตาเราจะได้รับ มองเห็นสิ่งที่เราจะได้ยินสิ่งที่เราจะได้รับรู้เนี่ยมันอยู่ในเก้าสิบกว่านาทีของภาพยนตร์เรื่องนี้ นะครับเป็นภาพยนตร์ไทยซึ่งจะให้คุณค่ากับการชมให้คุณค่ากับสังคมนะครับให้ทั้งความสนุกสนานให้ทั้งความน่าติดตามให้แง่คิดต่างๆนานามากมายนะครับอย่าให้คำว่าเพชฌฆาตเนี่ยทำให้ท่านกลัวแต่ให้คำว่าเพชฌฆาตเนี่ยทำให้ท่านรักที่จะเข้ามาชมภาพยนตร์เรื่องนี้แล้วก็สนับสนุนภาพยนตร์ไทยอีกเรื่องนึงผมถือว่าเป็นภาพยนตร์ที่มีคุณภาพถือว่าคุ้มค่ามากแล้วลองคิดดูว่าเราบรรจงที่จะทำและมอบให้กับท่านผู้ชมทั่วประเทศแล้วก็ชาวโลกได้ชมกันอย่าพลาดโอกาสที่จะชมเพชฌฆาตสามกรกฎาคมนี้ครับ